VAR สาม ผ่านพาปืนซวยแพ้นัดแรก หลังผ่านไป หกสิบ นาที ประตูชัยของแอนโทนี กอร์ดอน ที่ต้องใช้ VAR เช็คนานถึง สี่ นาทีกับ หก วินาที ใน สาม จังหวะซ้อนๆ ทั้งจังหวะแรกกับข้อกังขาเรื่องบอลออกนอกเส้นหลังไปแล้วหรือเปล่า จังหวะที่ สอง กับโจลิงตันที่ผลักกาเบรียลว่าจะฟาวล์หรือไม่ และจังหวะสุดท้ายกับจังหวะล้ำหน้าของแอนโทนี กอร์ดอน โดยผลการแข่งขันในนัดนี้ทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะหล่นไปอยู่อันดับที่ ห้า หากว่าลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะในคืนนี้ได้ ผลการแข่งขันในนัดนี้ทำให้ไอ้ปืนใหญ่ยิงประตูในทุกรายการไม่ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด เกม ที่น่าตลกคือนิวคาสเซิลเป็นทีมแรกที่หยุดยั้งไม่ให้พวกเขายิงประตูเมื่อเดือนมกราคมจากสกอร์ที่เสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนฟากทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลผลชัยชนะที่เซนต์เจมส์พาร์คในนัดนี้ถือเป็นสถิติชนะ สี่ เกมติดต่อกันโดยไม่เสียประตูเลยในพรีเมียร์ลีกถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันสิบสอง นอกจากเรื่องปัญหาของการที่ถกเถียงกันว่าการตัดสินผิดพลาดหรือไม่นั้น อีกมุมหนึ่งแกรี่ เนวิล commentator ชื่อดังของ Sky Sports ได้กล่าวไว้ว่าหลายเกมที่เขาดูอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้กองหน้าตัวเป้านั่นแหละคือปัญหา อาร์เซนอลจำเป็นต้องทำธุรกิจบางอย่างในเดือนมกราคม พวกเขาจบเกมนี้โดยมีเลอันโดร ทรอสซาร์หรือคายฮาแวร์ตรวมถึงเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่จะมาเป็นหน้าเป้าแทนกาเบรียลเซซุสที่เจ็บคงจะเป็นไปไม่ได้